เราจะมาตะลุยกินร้านเปิดดึกในบรรทัดทองหลุยส์วาณิชเป็นร้านที่แบบน้องใหม่เลยเปิดใหม่ล่าสุด คือคนแบบมารอหน้าร้านอย่างเงี้ยเลยตอนกลางคืนอ่ะจูนปังนะครับ คนอย่างเยอะอ่ะมันให้ feel แบบคล้ายๆภูเก็ตชีคอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าขนมปัง toast แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายอะไรอย่างเงี้ยล้งเล้งลูกชิ้นปลานะครับร้านโปรดอาหารนี่คือได้ไวมากเฮียเขาทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วแบบโอ้โหอย่างเร็วแบบลุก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 แล้วชอบชื่อร้านนี้ด้วยนะมันชื่อร้านอะไรนะฉันจะกินชาเย็นทุกวันนะโอ้โหทุกคนดูน้ำจิ้มเขาดิอันนี้คือทีเด็ดของร้านอยากได้หม้อนี้กลับบ้านจังเลยขายไหมครับเนี่ย เรียบร้อยยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการนะครับก่อนมาถ่ายกำลังพูดอยู่เลยว่าเฮ้ยปีนี้หน้าฝนนะฝนตกน้อยเนาะแบบดูแล้งๆอะไรอย่างเงี้ยพูดปุ๊บมาปั๊บแล้วประเด็นคือวันนี้เราจะมาตะลุยกินร้านเปิดดึกในบรรทัดทองนะครับแล้วก็มันต้องเป็นแบบมีความแบบ outdoor นะครับแล้วฝนก็ชุ่มฉ่ำจำได้ไหมเมื่อ กี่ปีแล้วไม่ใช่กี่ปีกี่เดือนประมาณสามเดือนที่แล้วนะครับที่แนทถ่ายคลิปขนมปังหนึ่งนมนัวที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปตะลุยกินร้านเปิดดึกที่บรรทัดทองนะครับวันนี้มาทำตามคำสัญญานะครับแต่ว่ากำลังคิดอยู่เลยว่ามันมันยังไม่ดึกเลยอ่ะมันแบบยังสว่างอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเราค่อยค่อยถ่ายไหม
ได้เลยถ่ายเลยมันก็แบบ
ได้เลยเหรอ
มันก็ใกล้มืดแล้วเดี๋ยว
คือกลัวคือกลัวเลิกดึกใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราเริ่มร้านแรกกันเลยนะครับแต่ว่าวันนี้นั้นมีเพื่อนมาด้วยนะครับในการเก็บ insert อาหารนะครับคือปกติเราแล้วไปคนเดียวเนี่ยก็ใช้กล้องมือถือในการถ่าย insert นะครับวันนี้เราอัปเกรดแล้วขึ้นมาร้านที่บรรทัดทองอ่ะมันอาจจะมืดบ้างอะไรบ้างอะไรก็มีกล้องตัวนี้ก็อุ่นใจนะครับเป็นกล้อง Canon อี โอ เอส อาร์ แปด นะครับเป็น mirrorless full frame ก็คือสามารถถ่ายอาหารได้ค่อนข้างดีแล้วก็แบบเบามากเนี่ยแล้วก็แบบ grip ดีด้วยเนี่ยเห็นปะดูตัว grip ดิ อยากให้ทุกคนมาลองจับดูเนี่ย เออมันแบบเบา grip ดีก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้ในการ insert นะครับก็เดี๋ยวเริ่มร้านแรกกันเลยร้านแรกเนี่ยคือข้างหลังนี้ชื่อว่าหลุยส์วาณิชเป็นร้านที่แบบน้องใหม่เลยเปิดใหม่ล่าสุดเห็นใน TikTok อีกแล้วช่วงนี้คือ TikTok มาดังมากคือคนแบบมารอหน้าร้านอย่างเงี้ยเลยตอนกลางคืนอ่ะแบบทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเขาเตรียมเก้าอี้มารอแล้วนะแต่ว่าพอดีฝนตกเขาก็เลยเหยียบเข้ามาแบบเมนูคือเยอะมากแบบก๋วยเตี๋ยวเรือมีข้าวมีปลากระพงอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วคือชอบบรรยากาศร้านเขามากมัน feel แบบว่าย้อนยุคตอนเด็กๆอ่ะนะก็ไม่เคยเห็นสิ่งพวกนี้นะโตมากับ gen ใหม่ไม่เคยเห็นอะไรพวกนี้มาก่อนแต่ว่ามันดูน่ารักดีมันดูแบบว่าโอเค โทษนะครับแนะนำเมนูเด็ดหน่อยได้ไหมฮะที่นี่แบบคนมาครั้งแรกต้องสั่งอะไรอย่างเงี้ย
ตับกระเทียมราดข้าวครับผมแล้วก็ปลากระพงผัดพริกเกลือ
ตับกระเทียมราดข้าว ปลากระพงผัดพริกเกลือ
ครับผมมาม่าผัดหอยเชลล์คนจะสั่งเยอะมากๆอะไรเงี้ย
เอาปลากระพงผัดพริกเกลือแล้วก็เอามาม่าผัดหอยเชลล์ใช่ไหมที่เป็น the best ของที่นี่ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมขอแบบเข้าไปถ่ายตอนทำนิดนึงคือกล้องตัวนี้มันมีฟีเจอร์ที่อยากอยากจะโชว์มากเลยอันแรกเลย slow motion มันได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบเฟรมถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เริ่มใช้เลนส์เห็นปะมันก็จะขึ้นว่า เลนส์มันยังไม่ถูกใน position นั้นเราก็เปิดคลิปหมุนคลิปไปที่ ยี่สิบสี่ อะไรเงี้ยอ่ะมันก็จะหน้าจอขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ปรับ frame rate เป็น enable ก่อนนะฮะแล้วเราก็เลือกเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เห็นปะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปด ก็คือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ Full เอช ดี ด้วยคุณภาพดีมากๆ เพราะปกติกล้องอื่นๆที่เราใช้อ่ะมันได้แค่แบบว่า ร้อย เฟรมหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่อันนี้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วตอนแล้วตอนเราใช้อ่ะคือมัน slow ให้เองเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันโทษนะครับโอเคอันนี้ของผมใช่ไหมฮะอันนี้เป็นเมนูอะไรครับผัดมาม่าโอเคดีเลยเดี๋ยวจะ slow ตอนแบบนะโอเคเอาเลยครับเอาเลยฮะ นะครับแล้วเวลาทำ slow เนี่ยเราก็ใส่ speed shutter ให้มันประมาณสองเท่าของ frame rate ทีนี้เรา frame rate เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้อ่ะสี่ร้อยแล้วกัน ขอบคุณครับ
อ่ามาหอยเชียวครับ
ขอบคุณครับนี่ จุกจุกแน่นแน่น หอมมาก นะฮะอันนี้เขาบอกว่าราคาที่เนี่ยเป็นแบบราคานักศึกษาเมนูนี้ปลากระพงผัดพริกเกลือราดข้าวนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะฮะแล้วก็อันนี้ผัดมาม่าหอยเชลล์คือแบบแน่นๆมากอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเดี๋ยวขอเริ่มกินมาม่าก่อนเดี๋ยวกลัวเส้นมันจะอืดนะฮะนี่มาม่าคือเขาก็ให้หอยเชลล์มาแบบว่าแน่นๆเลย โอ้ อืมเขาผัดมาหอมดีนะ ขอชิมอีกรอบ อืม อืม เป็นรสชาติแบบนักศึกษาหอยเชลล์เนี่ยถือว่าสดใช้ได้แต่ ตัวมาม่านะว่าเขาต้มเละไปนิดนึงเวลาพอมาผัดแห้งนะอยากให้มันมีความกรุบอะ พอเส้นมันเละมันกินไปแล้วรู้สึกว่าแบบมันยังไม่ค่อยได้เคี้ยวเท่าไหร่แต่ว่ารสชาติองค์รวมถือว่าโอเคนะแบบใครชอบหอยเชลล์หรืออะไรเงี้ยก็มาลองดูนะครับต่อไปอันนี้ปลากระพงผัดพริกเกลือนะให้ปลากระพงแล่มาสามชิ้นนะฮะคืออันเนี้ยตอนทำอ่ะได้เห็นว่าเออเขาเขาทอดปลากระพงไว้แล้วไม่รู้ว่ามันจะกรอบไหมนะชิมปลาเปล่าๆก่อน เฮ้ย อืม ดีมาก คือปลาเขายังกรอบอยู่อะ แล้วปลาคือสด แล้วผัดมาแบบว่าเผ็ดเค็มหวานแบบดีเลยอะเฮ้ยรสชาติอร่อยมากเลยเผ็ดแบบกำลังดี อืมเกินคาดหมายมากเพราะว่า คือปลามันจะไม่กรอบเพราะเขาทอดทิ้งไว้แล้วแต่เขาน่าจะทอดไว้ไม่นานมาก อืมหนังกรอบอร่อยชอบมากกว่าผัดมาม่าหอยเชลล์อืม อืม ไม่เห็นไหม อืม อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทางร้านเขาอะ proudly present นะครับแต่ว่านัทอะไม่ค่อยทานตับนะครับสังเกตได้เลยว่าทำคลิปมาเปิดช่องมาไม่มีไม่ค่อยมีทานตับนี่ให้ดูแต่ตับเขาก็ดูน่ากินนะ เดี๋ยวร้านต่อไปจะพาไปร้านโปรดของนัทที่แบบมาบรรทัดทองทีไรก็ต้องกินหรือว่าแบบชอบสั่ง Delivery กลับไปบ้านถึงแม้ว่าค่าส่งจะแพงก็ตามแต่ก็สั่งร้านนี้ว่าเราแบบอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องไปร้านเนี่ย เดี๋ยวร้านต่อไปนะก็คือเดินออกมาจากร้านหลุยส์วาณิชย์แล้วก็เลี้ยวขวาเดินตรงไปประมาณแบบนาทีถึงสองนาทีก็ถึงแล้วตอนแรกอะตอนเปิดคลิปแล้วบอกแล้วลืมบอกเลยว่าวันนี้มันจะมีหลายโหมดหลายฟีเจอร์มากที่นัทจะใช้กับกล้องตัวนี้คือหนึ่งในฟีเจอร์ที่เราใช้ไปแล้วคือ slow motion แล้วก็มันมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ตอบโจทย์สำหรับสาย vlog แบบนัทมากก็คือมันเป็นแบบว่าระบบ auto focus ตรวจจับดวงตานะครับตรวจจับสัตว์แล้วก็ตรวจจับยานพาหนะทำให้โฟกัสอะมันไม่วูบวาบภาพมันแบบ smooth ทั้งวิดีโอเลยถ้าเกิดสังเกตดูนะเห็นปะมันคอยจับตานะตลอดเวลาเลยอะแบบโอ้ตาซ้ายตาขวาโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทดลองให้เชียร์อยู่ข้างหลังเห็นปะมันจับนัทตลอดมันไม่ไปหาเชียร์เชียร์เดินเข้ามาใกล้มันก็ไม่ไปจับเชียร์มันจับนัทอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเดี๋ยวลอง touch touch เชียร์นะปึ๊บเห็นปะมันก็จะไปจับเชียร์แล้ว เออแล้วนัทก็จะจะแบบเบลอร์แทนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามาจับนัทปึ๊บ อ่ะเชียร์ก็เบลอร์แล้วสะดวกมาก นี่ถึงร้านแล้วนะครับชื่อร้านล้งเล้งลูกชิ้นปลานะครับร้านโปรดเอ่อสามที่ครับ เมนูที่ต้องสั่งเลยนะบะหมี่เย็นตาโฟแห้งต้มยำ เด็ดมาก เอาบะหมี่โฟแห้งยำเผ็ดน้อยนะครับ ก็คือเฮียแกคนเดียวคุมทั้งเตานะฮะ เปิดมากี่ปีแล้วครับที่นี่ สามสิบสี่สิบ สามสิบกว่านะเกือบสี่สิบ เกี๊ยวปลาที่นี่อร่อยมากเลยครับ เครื่องทุกอย่างคือทำเองเหรอครับ โอ้ อาหารนี่คือได้ไวมากเฮียทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบแบบโอ้โหอย่างเร็วแบบลวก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 แบบว่าปุ๊บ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 หมายถึงว่าไม่ได้ทำลวกลวกนะคือแบบว่าลวกแต่ละอย่างคือเร็วมากแล้ววัตถุดิบทุกอย่างเฮียแกเขาทำเองหมดทั้งเกี๊ยวทั้งลูกชิ้นทั้งทุกอย่างเลยทำเองหมดนะครับอ่ะอันเนี้ยในในเครื่องนี้ก็จะเป็นแบบโฟแห้งยำนะครับแล้วก็สั่งแบบเผ็ดน้อยจะมีแบบเกี๊ยวปลาเนี่ยคือเด็ดมากคือเป็นสิ่งที่แบบเด็ดมากๆใครที่ชอบกินเกี๊ยวปลานะฮะแล้วก็มีลูกชิ้นนะครับสามลูกแล้วก็มีนี้อ่าลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นกุ้งก็อร่อยแล้วก็มีหือกล้วยนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นหนังปลากรอบนะครับกินด้วยกันนี่คือสุดเดี๋ยวจะคนเส้นให้ดู ชอบหลายอย่างมากอย่างตัวเส้นบะหมี่เขาอะก็เป็นบะหมี่ที่แบบ หนากำลังพอดีไม่ได้แบบบางมากไม่หนามาก อร่อย อืม ลูกชิ้นกุ้งเขานะกัดเข้าไปอ่ะมันได้รสชาติกุ้งเลยอ่ะคือนั่นอ่ะ ชอบกินลูกชิ้นกุ้งแต่ว่าไม่ชอบกินลูกชิ้นกุ้งที่มันทอดแล้วแบบฟูๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยชอบที่มันแบบเนื้อแน่นแล้วมันมีรสกุ้ง อ่ะไปลองลูกชิ้นปลาดูสองลูกไปเลยนะ อืมลูกชิ้นปลาก็ดีไม่คาวด้วยเนื้อปลานะฮะอันนี้คือสิ่งที่ต้องสั่งนะครับ เกี๊ยวปลา เดี๋ยวให้เดี๋ยวแหวกข้างในให้ดูขออนุญาตกัด ดูไส้แน่น แล้วหอมมากบางร้านทำไม่ดีอ่ะมันจะเหม็นคาวแล้วมันก็จะเละๆอันนี้คือแป้งดีแล้วข้างในก็คือเนื้อแน่น อร่อย น้ำซุปเขาดีนะ เราต้องเก็บท้องไว้ร้านต่อไปเนาะ ร้านที่สามก็เป็นร้านที่ทุกคนน่าจะรู้จักเคยถ่ายคลิปลงไปแล้วด้วยไปเจอกันที่ร้านที่สาม เดี๋ยวคือเราอะกินของคาวมาสองร้านแล้วขอคั่นด้วยขนมหวานหน่อยอยากกินอะไรแบบเย็นๆ ปั่นๆมันมีร้านเปิดใหม่ตอนนั้นพอดีแล้วทุกคนใน TikTok ก็คือแบบลงกันเยอะมากน่าชอบชื่อร้านนี้ด้วยนะมันชื่อร้านอะไรนะฉันจะกินชาเย็นทุกวันนะชื่อร้านแบบเก๋มากฉันจะกินชาเย็นทุกวันมันต้องมีมันมีคนที่แบบกินได้ทุกวันเดินจากร้านไปประมาณเจ็ดนาทีนะทุกคนวันนี้อุตส่าห์แบบว่าจะมาเดินถ่าย insert แบบว่าสวยๆ street street อะไรอย่างเงี้ย ฝนตก อดเลยอดเลยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ ขณะที่เดินอยู่นะครับก็สังเกตว่าเห็นว่ามีร้านเปิดใหม่ฝั่งนู้นชื่อว่าจูนปังนะครับคนอย่างเยอะ เราจะมากินร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายมันเป็นขนมปังแบบสไตล์โพสในภูเก็ตอะภูเก็ตชิคอะ คือทุกร้านมันน่ากินไปหมดเลยอะฝั่งนู้นก็คือร้านเยอะมากดูดิ ขอแวะหน่อย ของกินเล่นจุบจิบไม่นับเป็นร้าน
ไม่นับด้วย
ระหว่างทางเดินไปชาเย็นโดนสกัดด้วยปาท่องโก๋เราเดินมาหน้าร้านอู้มันดูแบบพองๆดูน่ากินดี มันแบบวู้ ดูอร่อยมากเลยอันนี้คือเพิ่งทอดป่ะครับเพิ่งทอดเลยเนาะตอนร้อนเลยโอโกสองตัวบดสังขยาครับ มันต่างกันยังไงฮะ อันนี้แป้งหวานนี่แป้งเค็มเค็มน่าจะอร่อยกว่าเนาะสองตัวสังขยาห้าสิบบาท มา ลองหน่อย อืมหอมใช้ได้นะ อืม โอเคอยู่ ไม่มันมาก อืม ถ้าเกิดไอ้ปลาท่องโกะรสเค็มกว่านี้จะอร่อยเลย เพราะว่ากรอบแล้ว ไม่ค่อยอมน้ำมัน สังขยาเขาดีอะหอมๆ ชื่อร้านว่านายกอล์ฟป่ะเดี๋ยวเราไปกิน ชาเย็นกันเดี๋ยวอันนี้เก็บกลับบ้านเดี๋ยวขอถุงใส่กลับบ้านหน่อยนะครับ เราเจอร้านที่คนเยอะแล้วถึงแม้ว่าฝนจะตกหรือไม่ตกก็ตามก็คนเยอะตลอดนะฮะอีจาสุกี้หม่าล่าเราเคยถ่ายไปแล้วลงคลิปไปแล้วในอีทไกด์นะครับไปย้อนดูได้บรรทัดทองอ่ะมีเยอะมากนมนัว เจ๊โอ รวมร้านบรรทัดทองอะไรอย่างเงี้ยบอนเน่ก็มาถ่ายเยอะนี่ฮะหน้าร้านหาไม่ยากร้านแบบ ส้มๆมีน้องแบบว่าแก้มส้มๆอยู่กินชาเย็นตอนนี้จะนอนหลับไหมอ่ะ เอา Slurp Slurpee เดี๋ยวาเนาะช่วงนี้แบบร้อน อบอ้าวมาก Slurpee ที่หนึ่งครับ เอา overload ไปเลยให้คนดูเห็นไปเลยว่าจุกจุกไข่มุกจุกจุกเดี๋ยวร้านนี้น่าใช้โหมด Log ถ่ายก็คือมันจะแบบว่าเป็นไฟล์ RAW ของวิดีโอแล้วเอาไปเกลี่ยสีแล้วก็ไป grading สีทำให้สีอ่ะมันแบบชัดเจนมากขึ้นแบบสีชาๆอย่างเงี้ย วิดีโอค่ะเข้าเมนูนะครับแล้วก็ไปที่โหมด Canon Log Setting ตรงนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเป็น Log สาม เพื่อเป็นไฟล์ RAW แล้วก็ setting เป็น บี ที สองศูนย์สองศูนย์ อืม ให้ดูไข่มุก อืมทุกคนดูไข่มุกดิ
เยอะมากครึ่งแก้ว
อืม อืม อืมโอ้ ดีเกินคาดด้วยความที่ Slurpee อ่ะคิดว่ามันจะแบบหวานแสบคอแบบหวานเลี่ยนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะไม่ใช่เลยอันนี้คือแบบ หวานกลมกล่อมกำลังดีเป็นชาไทยที่รสชาติละมุนมาก อร่อย อืม ตัวไข่มุกมันก็จะก็เคี้ยวได้เรื่อยเหมือนกัน มันแบบไข่มุกมันก็ไม่ได้หวานอ่ะ มันเม็ดเล็กๆก็เคี้ยวได้นุ่มๆนุ่มๆ ไปไปร้าน ต่อไปนะเอาไปกินแก้เผ็ดด้วย พลุงพลังมาก ก็ออกมาจากร้านนะฮะเดินข้ามถนนไปแล้วก็ร้านอยู่ตรงนู้น ร้านเนี้ยชื่อร้านว่าเมื่อก่อนอะคือกุ้งแช่น้ำปลารถเข็นอะไรสักอย่างนี่แหละไอ้กุ้งแช่น้ำปลายืนกินปะเออกุ้งแช่ยืนกินที่นั้นมาต่อคิวตอนนั้นจำได้เลยกับหญิงกับอะไรอย่างเงี้ยแบบสองสามชั่วโมงอะนั้นมาตอนนั้นคือแบบรอคิวนานมากโอ้โหทุกคนดูน้ำจิ้มเขาดิอันนี้คือทีเด็ดของร้านขออนุญาตนะครับ โอ้ อันนี้แหละ จะได้หม้อนี้กลับบ้านจังเลยขายไหมครับเนี่ย โชคดีนะเราจองไว้แล้วคือกุ้งหมดแบบพอดีที่เรามาเลย คนเดี๋ยวร้านนี้นะใช้โหมด High Speed Continuous Plus ก็คือจะถ่ายที่แบบหลายๆเฟรมก็คือ สี่สิบ เฟรมในภายในวิเดียววับหนึ่งสองสาม วับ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  ก็คือจับทุก moment อะ ไม่มีทางพลาดแน่นอนดูภาพที่ได้โอ้โห ดูมีทุกช็อตนี่ดูดูนี้ดูนี้เวลาถ่ายอาหารมันอยากได้ตอนตักตอนอะไรอย่างงี้ใช่ปะอันนี้คือเก็บได้หมดเลยเดี๋ยวน่าจะถ่ายตอนตักอันนี้เป็น โฟร์ เค นะครับตอนกิน อ่ะถ่าย โฟร์ เค เป็น หกสิบ เฟรมนะครับปกติอ่ะกล้องอันเก่าของเราอะ โฟร์ เค ได้แค่ ยี่สิบห้า เฟรมเองอันนี้ หกสิบ เฟรมคือเยอะมากแล้วคุณภาพไม่ drop ไม่ crop ด้วยนะครับสมมุตินะ โอ้ย กุ้งดูดีมากเดี๋ยวใช้ความ โฟร์ เค ซูมเข้าไปหน่อยนะครับ เออแล้วกวน edit นะครับซูมกุ้งเข้าไปนะฮะ โฟร์ เค นะครับแบบภาพไม่แตก หกสิบ เฟรมนะฮะ กินเลยแล้วกันดูแบบมันดูน่ากินมาก แบบน้ำจิ้มดูฉ่ำๆหอมเจียวดี อันนี้คือยังเป็น โฟร์ เค ของ Canon อยู่นะครับอืม ฉ่ำๆกุ้งดูดี แค่กลิ่นก็ชนะเลิศแล้วว่ะ อืม
ฟินแบบ โฟร์ เค มาก
เป็นแบบ โฟร์ เค เลยฮะ คมชัด
เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมอร่อยกว่าเดิมด้วยเพราะว่ากุ้งเขาเย็น อืมหอมมากอร่อย แต่เราไปถามคุณแม่เขาด้วยว่าจำนัดได้หรือเปล่าสวัสดีครับสวัสดีครับจำผมได้ไหมฮะ
จำได้ค่ะ
จำได้เหรอจริงเปล่า
จำได้ว่ามาเข้าแรกๆเลยที่มาถ่าย
โอ้ยจำได้ความจำดีมากคือแล้วเมื่อก่อนขายอยู่ตรงเซเว่น
ย้ายจากเซเว่นตอนที่หนูมากันอ่ะย้ายเข้ามาหลังจากนั้นเดือนหนึ่งก็ย้ายมา แล้วก็มาอยู่ในซอยนี้
อ๋ออันนี้คือย้ายมันสองรอบแล้วใช่ไหมครับอ๋อโอเคแล้วแล้วขายดีขึ้นเรื่อยๆเลยไหมครับช่วงนี้
ค่ะดีขึ้น
น้ำจิ้มนี่คือแบบสูตรลับอะห้ามบอกใครเลยสูตรเด็ดเลยคือแบบติดใจน้ำจิ้มดีมากเลยนะมากินได้นะครับมีที่นั่งทานแล้วแต่ว่ายังก็หมดเร็วกุ้งหมดแล้วอ่ะต้องต้องจองนะฮะต้องจองใครแบบอยากกินกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้คือแน่นมากแบบไม่ไหวแน่นถึงนี่แล้วอ่ะ แต่ว่ายังเหลืออีกสองร้านที่ต้องกินร้านเนี้ยเป็นร้านที่คนคอมเมนต์มาเยอะมากตอนที่นัดลงคลิปหนึ่งนมนัวเซียนเตี๋ยวเออเป็นร้านของพี่บางโตนะครับเขาบอกว่าอร่อยมากอยากให้พี่นัทมาทานฮะเมนูอะไรอร่อยครับพี่นี่
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำดำครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำดำคือไหนครับ
ใช่ครับขายดีสุด
มันเป็นเป็นเนื้อเหรอครับอันนี้
เป็นเนื้อย่างเนื้อตุ๋นครับแล้วก็ลูกชิ้นครับ
เป็น เป็นเนื้อย่างเนื้อตุ๋นแล้วก็ลูกชิ้นน้ำดำนี่คือเป็นแบบคล้ายๆ
ใช่ครับ ซุปทำมาจากเครื่องยาจีนครับ
น้ำซุปทำจากเครื่องยาจีนโอ้โหไป พี่เขาขายขนาดนี้แล้วเราไม่กินไม่ได้แล้ว มาเรามาชิมก๋วยเตี๋ยวน้ำดำที่เขาเลื่องลือกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงอ่าหน้าตาก็ดูดีนะ เนื้อย่างนะครับเนื้อตุ๋นแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็เส้นเขาอาจจะเป็นเส้นราเมงแบบนี้ แค่เส้นก็ดูผ่านแล้วนะเส้นดูอร่อย โอ้ยเนื้อดูดีมากดูเนื้อดิเนื้อยศ อืม ชิมซุปก่อนเลยแล้วกันนะ ซุปเขาดูแบบข้นคลักๆ ซุปแบบ มันจะมีความหวานแล้วก็หอมพวก เครื่องเทศยาจีนอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนว่ามันหวานเสร็จปุ๊บแล้วมันก็เทสมันตกลงไปอ่ะ แต่ดีนะ อืม เส้นแบบเหนียวนุ่ม อืม ไอเนื้อเขาอันนี้ให้มามันจะแบบด้วยความที่ไขมันแทรกแบบมันไม่ได้เยอะใช่ปะมันก็จะมีความแบบได้เคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นุ่มอะไรขนาดนั้นนะ แต่นะชอบซุปเขาแบบหวานๆหอมๆดี อืม ลูกชิ้นอร่อย หอมเนื้อ ลองเนื้อตุ๋นนั่ง ปกติเราเจอเนื้อตุ๋นที่มันแบบว่าหั่นเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เขามาแล่เป็นแบบว่าเป็นแผ่นๆ โอเค นะครับตัวเนื้อยังไม่ได้แบบ ประทับใจมากแต่ว่ารู้สึกว่าชอบชอบน้ำซุปแล้วก็ชอบลูกชิ้น คือแบบกินทำเดียวอิ่มอะแล้วราคาดีนะครับ ตอนนี้คืออิ่มไม่ไหวแล้วอะ
เหลืออีกร้านนึง ของหวานของหวานอีกร้านหนึ่งของหวาน
ของหวานสู้ตาย ตอนนี้เราก็ได้มาถึงบรรทัดทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นู่น ต้องคนเยอะอย่างนี้คือบรรทัดทองนะฮะแล้วก็ไม่มีฝนแล้วตอนนี้เดี๋ยวดูว่าเราจะได้กินกี่ชั่วโมงนะครับวันนี้เรามาแบบ เรียวๆต่อคิวกินเองสวัสดีครับลงคิวสามคนครับ ตอนนี้ประมาณกี่คิวอะครับชื่อนัท
สิบห้าคิวต่อรถ
สิบห้าคิวก็น่าประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ไหมครับ
อ่าประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาที
อ๋อสิบห้ายี่สิบนาทีเองเหรอโอเคไม่นานมากไม่นานมากเขามีคนทำต้องสามเตา มันให้ feel แบบคล้ายๆภูเก็ตชีคอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าขนมปัง toast แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเราถามเข้ามาให้แล้วอันเนี้ยมันคือเนยที่ผสมกับน้ำตาลทรายแดงนะพอเสร็จปุ๊บอะเราเอาไปโดนความร้อนใช่ป่ะมันจะกลายเป็นแบบ caramelize อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหให้เนยแบบจุกมาก โอ้โห เห็นว่าแบบขนมปังอันนี้ทำเองเหรอครับพี่นี่
ของร้านจะทุกอย่างจะทำเองหมดค่ะเหมือนกระทั่ง
อ๋อเขาอยากคอมเมนต์หมดเลย
ใช่ใช่จะเป็นตัวขนมปังด้วยค่ะก็จะมีแบบห้องขนมปังอยู่ด้านใน
อ๋อ โอ้อันนั้นห้องขนมปังโอเค
ใช่ใช่ค่ะห้องขนมปังจะอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเราพาไปดู
ได้เลย
ขนมปังทำเองกล้วยกล้วยนี่คือปลูกเอง
กล้วยไม่ได้ปลูกค่ะกล้วยนี้สั่ง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเมนูแนะนำที่นี่คืออะไรนะครับ
เมนูแนะนำที่นี่ก็จะเป็น original toast ค่ะพี่จะเป็น signature ของร้านเลยเป็นตัวเนี้ย
มันคือเป็น toast แล้วก็ไอติมฮอกไกโดใช่ไหม
มี ใช่มีไอติมฮอกไกโดมี crumble แล้วก็มีคาราเมล
เดี๋ยวผมขอไปดูห้องขนมปังหน่อยแล้วนะครับ
ได้ค่ะ ได้ได้ยินดีค่ะ
ก็ทำขนมปังกันสดๆเลยรับรองว่าสดใหม่ทุกชิ้น โอ้โหมันแบบโฟกัสไวมากเลยอ่ะ กดปุ๊บถ่ายปุ๊บชัตเตอร์ปุ๊บถ่ายปั๊บ งามงาม เดี๋ยวขอชิมขนมปังเปล่าๆก่อน อืมนี่ กลิ่นก็โอเคนะ มันหอมนะ มันหอมเนยหอมน้ำตาลทรายแดงแต่ว่าขนมปังมันยังไม่สุดอ่ะ มันยังไม่กรอบแบบ มันมันนุ่มเกินไปอะไรเงี้ยชอบ feel แบบกรอบนอกนุ่มในแบบ chewy เบาๆแต่อันนี้มันแบบคือรสชาติแบบโอเคแล้วแต่ขาดแบบกรอบนอกนุ่มในไม่หวานมากอันนี้ อันนี้มันเป็นแบบไอติมฮอกไกโด ไอติมกับ crumble หอมดีนะอร่อยดี ขนมปังมันน่าจะปังกว่านี้ร้านมันก็ได้น่าปังกว่านี้จูนปังก็ต้องปังกว่านี้แต่ทุกคนอยากปังปะถ้าเกิดอยากปังอ่ะ ต้องพกอันนี้ Canon อี โอ เอส อาร์ แปด เป็นกล้อง mirrorless full frame ที่เบามากเหมาะกับสาย creator แบบมากๆนะครับคือมีฟีเจอร์ลูกเล่นแบบเยอะมากเป็นกล้องที่แบบ ปังมากๆเลยนะครับใครอยากให้คอนเทนต์ตัวเองปังกว่าเดิมถ่ายภาพถ่ายวิดีโอปังกว่าเดิมนะครับเหมือนร้านจูนปังนะฮะต้องมีตัวนี้ติดตัวเอาไว้นะครับ วันนี้เรากินมาทั้งหมดกี่ร้านนะ เจ็ดร้านจุกๆแบบแน่นมากนะครับใครชอบร้านไหนไปลองได้เลยนะว่าเจ็ดร้านอ่ะ มันโอเคกินได้หมดทุกร้านมันก็จะมีบางร้านที่แบบว้าวมากเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็มาลองได้ที่บรรทัดทองเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ